สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปดูความน่าทึ่งกันดีกว่านะคะ มีบล็อกเกอร์นะคะจาก Times Outlook ค่ะ เขาได้ทำการวิเคราะห์นะคะว่าทำไมคุณหยางมี่ถึงมีทรงพลังมากๆในเรื่องของความงามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาวิเคราะห์กันว่าอย่างไรค่ะ ก็เป็นบทความนะคะอยู่บน Sohu Entertainment เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะปี 2025 ที่ผ่านมาค่ะ เมื่อคุณหยางมี่นะคะไปปรากฏตัวในงาน Paris Fashion Week นะคะในกระโปรงหางปลาปักทองค่ะทำให้โอ้โหบนโลกอินเทอร์เน็ตวุ่นวายทันทีเลยนะคะ เมื่อเธอหันกลับไปมองด้านข้างซ้ายขวาหน้าหลัง คอระหงของเธอนะคะ ก็ยืดออกอย่างสง่างามค่ะ เอวของเธอเรียวเพียวบางมากๆ แล้วก็การตกแต่งเกล็ดที่ชายกระโปรงของเธอนั้นก็เปล่งประกายเล่ากับกาแล็กซี่ตามก้าวเดินของคุณหยางมี่เลยนะคะ ซึ่งวิดีโอความยาว 10 วินาทีนี้ก็ถูกแสดงนะคะ ถูกเล่นมากกว่า 100 ล้านครั้งบน TikTok ภายใน 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็หัวข้อ Hashtag หยางมี่ช่างทรงพลังมากก็ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของการค้นหายอดนิยมบนเว่ยป๋ออย่างรวดเร็วเลยนะคะ โดยมีปริมาณการเข้าไปนะคะมากกว่า 250 ล้านครั้งใน 1 ชั่วโมงค่ะ ชาวเน็ตนะคะก็คงเป็นชาวเน็ตจีนนั่นแหละอุทานว่าเนี่ยจะเป็นดาราได้อย่างไรไม่ใช่เลย เธอคือตำนานนะคะ เธอคือตัวแม่ตัวมัมต้นตำรับแห่งตำราความงามที่เดินได้ชัดๆค่ะ ก็ชมกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ จากสัดส่วนนะคะของลักษณะใบหน้าไปจนถึงการโพสท่าทางต่างๆนะคะ ทางแฟชั่นค่ะ หยางมี่นั้นจะตีความนะคะคำว่าความงามได้อย่างน่าเชื่อถือมากๆ แล้วก็ทรงพลังค่ะ ความขัดแย้งแล้วก็ความคิดประเภทใดที่ซ่อนอยู่ ภายใต้การอภิปรายเรื่องความงามที่ทรงพลังนี้บ้างนะคะ รูปลักษณ์นะคะ เขาก็วิเคราะห์กันว่ารูปลักษณ์ของคุณหยางมี่เรียกได้ว่าเป็นโอ้โห template แบบแม่แบบทองคำค่ะ ของสุนทรียศาสตร์แบบตะวันออกนะคะ รอยพับนะคะบนใบหน้าของเธออะไรคือรอยพับ <laughs> รอยพับบนใบหน้าของเธอแทบจะสมบูรณ์แบบ กระดูกคิ้วและสันจมูกของเธอนั้นสร้างพื้นที่สามเหลี่ยมแบบสามมิติทำให้เกิดเงาหลายชั้นภายใต้แสงแล้วก็เงา ดวงตาของเธอนั้นแคบและเชิดขึ้น มีขนตาหนาและงอน ซึ่งเป็นเสน่ห์แบบคลาสสิกแล้วก็มีความทันสมัย ช่างแต่งหน้าเรียกเธอว่าขวัญใจกล้องโดยธรรมชาติ ส่วนที่โดดเด่นที่สุดคือริมฝีปากของเธอที่มีปลายปากแหลมแล้วก็ริมฝีปากล่างหนา เมื่อเธอนั้นทาลิปสติกสีแดงสดออร่า แล้วเธอก็เปิดกว้างยิ้มอย่างเต็มที่ เธอก็คือแบบโอ้โหใต้คะแนนแบบร้อยเต็มร้อยเยี่ยมๆเลยนะคะ เมื่อเธอนั้นไม่แต่งหน้าเนี่ยเธอก็จะดูน่ารักแล้วก็เป็น หญิงสาวที่ดูฉลาด สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือการจัดการร่างกายของเธอ เธอนั้นสูงนะคะ 166 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 47 กิโลกรัมตลอดทั้งปีทั้งชาติ อัตราส่วนเอวต่อสะโพกของเธออยู่ที่ประมาณ 0.7 ใน footage เบื้องหลังนะคะของ Fox Spirit Matchmaker ค่ะ จากละครเรื่องไอ้นั่นนะคะเพื่อนๆไอ้สื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคหนึ่งนะคะ เธอนั้นหมุนตัวในชุดเดรสสีแดง เอวคอดกิ่ว แล้วก็กระโปรงผิวสวยของเธอ สร้างส่วนเว้าส่วนโค้งที่สวยงามมากๆ ซึ่งทำให้ผู้ชมก็อุทานว่าทุกเฟรมนั้นสามารถเป็นวอลเปเปอร์ได้เลยค่ะ สไตลิสต์นะคะของคุณหยางมี่คือจางซูไหวค่ะ เคยเปิดเผยว่าข้อได้เปรียบของหยางมี่คือความยืดหยุ่นที่แข็งแกร่งนะคะของคุณหยางมี่ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ฮ่องกงย้อนยุคก็แต่งได้สวยงามมาก หรือสไตล์เทคโนโลยีล้ำลึกนะคะ เธอก็สามารถที่จะสวมใส่เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ได้ ในด้านแฟชั่นนั้นหยางมี่ตีความนะคะคำว่าความงามได้อย่างโดดเด่น เธออยู่ในอันดับต้นๆของรายชื่อสินค้าที่คนดังนั้นพกติดตัวด้วย เป็นเวลา 8 ปีติดต่อกันมาแล้วนะคะ เสื้อผ้าส่วนตัวไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่สนามบินของเธอ ถือเป็นแนวทางการแต่งตัวของแฟนๆเลยค่ะ เสื้อสเวตเตอร์พื้นฐานตัวใดที่เธอจับคู่ได้นะคะ สามารถกระตุ้นทำให้เกิดการแห่ซื้อมากมายบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งหมด บนพรมแดนของ Met Gala เธอก็สวมชุดเซิงซัมแบบไอ้นั่นนะคะ แบบดัดแปลงโดยผสมผสานกระดุมแบบดั้งเดิมเข้ากับวัสดุเลเซอร์ ซึ่งไม่เพียงแต่คงไว้ซึ่งเสน่ห์แบบตะวันออกเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกลึกล้ำสมัยอีกด้วย ชุดที่หยางมี่ได้ใส่นะคะ ชุดดังกล่าวได้รับการจัดอันดับให้เป็นลุคที่ยอดเยี่ยมแห่งปีโดย Vogue ค่ะ ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างประเทศนะคะ จากนั้นก็มีแฮชแท็กนะคะหยางมี่แฟชั่นไอคอนค่ะ ก็ถูกนะคะมักถูกใช้ถูกเรียกค้นหามากกว่า 2,000 ล้านครั้งด้วยกัน แล้วก็ชาวเน็ตต่างประเทศต่างก็อุทานกันว่า เธอได้กำหนดนิยามใหม่นะคะ ให้กับวาทกรรมด้านแฟชั่นของผู้หญิงชาวตะวันออก จากมุมมองของเทรนด์ความงามทั่วโลกนะคะ ความงามของหยางมี่สอดคล้องกับการแสวงหาความหลากหลายแล้วก็การบูรณาการค่ะ ในปัจจุบันนั้นเช่นเดียวกับนักแสดงสาวชาวฝรั่งเศสนะคะ โซฟีนะคะ ที่ตีความความโรแมนติกของฝรั่งเศสได้อย่างสง่างาม แล้วก็นักแสดงสาวชาวเกาหลีนะคะซงเฮเคียวนั่นเอง ที่นิยามความงามของเอเชียนะคะ ด้วยความอ่อนโยน หยางมี่นั้นนะคะ ก็ครองตำแหน่งบนเวทีแฟชั่นระดับนานาชาติด้วยอุปนิสัย ที่ผสมผสานความคลาสสิกและก็ความทันสมัยเข้าด้วยกันค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เกี่ยวกับการประเมินว่าหยางมี่นั้นสวยอย่างมีหลักการ ผู้สนับสนุนต่างก็คลั่งไคล้และเรียกเธอว่าหยางมี่นั้นคือเพดานสูงสุดของความงาม ในวงการบันเทิงในประเทศนะคะ ก็คือในจีนในตอนนี้ เธอไร้ที่ติตั้งแต่ลักษณะใบหน้าไปจนถึงอุปนิสัยกันเลยทีเดียว แล้วก็การแสดงออกทางแฟชั่นของเธอนั้นแข็งแกร่งเกินไปค่ะ และไม่ว่าเธอจะใส่ชุดอะไรก็เป็นที่นิยม แต่ฝ่ายต่อต้านเธอก็ได้ตั้งคำถามว่า การตลาดความงามที่มากเกินไปนั้นมันขาดความลึกซึ้งภายใน แล้วก็ความงามที่เรียกกันนั้นเป็นเพียงความงามแบบดาราออนไลน์ที่ดูเหมือนสายการผลิตเท่านั้น ชาวเน็ตบางคนถึงกับเปิดโพลเลยค่ะสำรวจว่าคุณเห็นด้วยกับคำกล่าวของหยางมี่ที่ว่าเธอสวยมากหรือไม่จนถึงตอนนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมโหวตก็ 74% เลือกเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ สมควรแล้วนะคะ 26% เลือกไม่เห็นด้วยเกินจริงเกินไปก็คือว่าเธอพูดเกินจริงนั่นเอง 26% ค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายนั้นโต้เถียงกันไม่เคยรู้จบรู้สิ้นเลยนะคะ จากผู้มาใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นสู่ราชินีแห่งแฟชั่น ที่ทำให้โลกตะลึงเนี่ยหยางมี่นั้นใช้เวลาถึง 20 ปีในการเขียนตำนานความงามของเธอนะคะ เธอนั้นจะสามารถฝ่าฟันต่อไปในอนาคตด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ได้หรือไม่นะคะ ความขัดแย้งเกี่ยวกับรูปลักษณ์และความหมายแฝง สุนทรียศาสตร์นะคะ แห่งความคิดเห็นของสาธารณชนบนโลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็สไตล์ส่วนตัวของเธอนั้น จะนำพาพวกเราไปในทิศทางไหนต่อค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองในอนาคตเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นบทความที่ส่วนตัวแล้วแอดวานเห็นด้วยนะ เพราะว่าแอดวานเห็นคุณหยางมี่เนี่ยเธอสวยมากมาตั้งแต่ประมาณปี 2023 แล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยขาของโทนี่โคตรจะเรียว ผิวแบบโคตรจะสวยเลยนะคะ นี่คือหยางมี่ที่แบบถ้าแอดวานทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเธอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เป็นข่าวลือในแง่ดีหรือแง่ไม่ดีเนี่ย ก่อนอื่นแอดวานก็จะต้องบอกว่าคุณหยางมี่สวยมากเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ก็หวังว่านะคะ หลายๆท่านที่คิดถึงคุณหยางมี่ก็คงจะได้อัปเดตเกี่ยวกับเธอนะคะ ตอนนี้เธอก็ถือแบรนด์หลายแบรนด์เป็นแบบรับผิดชอบอยู่หลายแบรนด์เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นทั้งโฆษกเป็น ambassador เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็งานแบบ fashion week ที่ยุโรปก็ต้องมีหยางมี่ไปแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ